คนพร้อม รถพร้อม ไปเลยครับ โอ้ สวัสดีครับทิกเกอร์
สวัสดีครับ
วันนี้ทิกเกอร์มีรถอะไรมารีวิวครับ
รถพ่วงครับ
รถพ่วง อันนี้เป็นรถพ่วงแล้วก็หัวเขาจะเรียกว่ารถอะไร รถเทรลเลอร์ใช่ป่ะ เป็นรถลาก เอามาแกะดีกว่าครับ ไม่เป็นการเสียเวลาครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะบรรจุไปด้วยนะครับ นี่หนึ่งตัวรถครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งรีโมทนี่รีโมทครับ ที่ตัวรีโมทครับ เป็นถ่านขนาด 9 โวลต์ครับ แล้วก็ที่ใต้รถนี่นะครับ จะใช้ถ่านขนาดถ่านแบบ AA ครับจำนวน 4 ก้อนนะครับ อยู่ใต้นี้นะครับเด็กๆครับ ตอนนี้นะครับพ่อโอเล่ใส่ถ่านแล้วก็เตรียมรถให้กับทิกเกอร์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพ่อโอเล่พาไปเล่นที่ลานกว้างเลยครับ ไปกันเลยครับทิกเกอร์ทิกเกอร์พร้อมไหมครับ
ครับ
คนพร้อม รถพร้อม ไปเลยครับ โอ้โอ้รถสีแดงสวยมากครับ คันนี้สีสดมาก
มีหมวกด้วย
ใช่ มีหมวกด้วย รถคันนี้มีหมวกด้วย โอ้โห แล้วก็วิ่งจะออก slow นิดนึงครับ วิ่งถือว่าวิ่งสวยครับ ไม่เร็วพรวดพราด ไม่เร็วมาก วิ่งขนาดนี้กำลังสวยครับ เหมือนกับรถจริงๆครับ แล้วก็นะครับ รถคันนี้ที่บอกว่าเป็นหัวลากนะครับ นี่สามารถถอดตัวเทรลเลอร์ออกได้ด้วยนะครับทิกเกอร์พร้อมไหมครับ
นะครับ
เดี๋ยวลองให้ทิกเกอร์บังคับ หัวลากเปล่าๆดูนะครับไปเลยครับ
ไป
ไปแล้วครับ
<laughs>
รถคันนี้นะครับรายละเอียดดีแล้วก็ลูกเล่น ก็จะมีที่ถอดตรงที่ถอด พ่วงหลังได้ถอดเทรลเลอร์ได้นะครับถือว่า เก็บงานเก็บรายละเอียดได้สวยครับ นี่ครับดูช่วงล้อหลังครับ ล้อแม็กครับ งานสวยมากๆครับน่าสะสมครับคันนี้เพราะว่าเป็นเหมือนรถจริงๆเลยแล้วก็นี่ ที่ตู้ข้างหลัง
เปิดได้
เปิดได้ด้วยขอดูภายในหน่อยนี่ครับภายในเอาไว้แต่งได้ น่าเอาไปทำรถอะไรรถเครื่องเสียงที่เด็กๆแนะนำมาครับอันนี้ก็น่าเอาไป modify ติดเครื่องเสียงได้ แต่บอกก่อนนะครับรถติดเครื่องเสียงของพ่อโอเล่มาแน่นอนครับได้แน่เด็กๆนะครับขอให้ใจเย็นๆนิดนึงครับ ได้ดูแน่นอนครับเพราะว่าขอให้เคลียร์คลิปที่อยู่ที่ยังเหลืออยู่นะครับให้เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวพ่อโอเล่ก็จะค่อยๆทำลงให้ดูนะครับ
เพื่อนๆครับอย่ากลับมาเล่นกันใหม่นะครับอย่าลืมกดถูกใจและกดแชร์พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย